ใช้ระบบ เอ ไอ ตรวจเข้มในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ตรวจสอบได้จริงหรือไม่ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ อัปเดตความคืบหน้าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ ใครมีสิทธิ์ได้บ้าง เงื่อนไขอย่างไร หลังกระทรวงการคลังใช้ เอ ไอ ตรวจเข้ม เกาะติดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่กันนะคะ คาดว่าการเปิดลงทะเบียนรอบใหม่นี้จะมีผู้ถือบัตรถึงประมาณ สิบห้า ล้านคน เนื่องจากช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ประชาชนได้รับผลกระทบด้านรายได้และตกงานเพิ่มขึ้น จึงคาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าเกณฑ์รับความช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมจากเดิม นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังจัดทำหลักเกณฑ์การเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ ไปยังฝ่ายคณะทำงานคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เนื่องจากในรอบนี้นะคะ จะมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งในการใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม และการใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ มาใช้ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตน และระบบการลิงก์ข้อมูลกับธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานประกันสังคม กรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทยเป็นต้นค่ะ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ บัญชีกลางยังไม่ได้สรุปลงทะเบียนรอบใหม่ กรมบัญชีกลางได้สรุปเงื่อนไขเบื้องต้นไว้ดังนี้ สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปี รายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน สองแสน บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน เช่น เงินฝากธนาคาร สลากออมทรัพย์ พันธบัตร ตราสารหนี้ รวมทั้งสิ้นไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ ลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนได้ แม้ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ หากถือครองกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดินอยู่ จะต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร ตอนนี้ก็รอความแน่ชัดจากรัฐบาลอีกทีว่าจะประกาศวันและเวลาในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เมื่อไหร่ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ